ไปถามไปมันลูกก่อนไปกับลูกก่อน
เดี๋ยวก่อนกระเป๋าตังค์ เอาหัวเขาไว้ไหน
โอ้ โอ้อันนั้นเหลือลูกมาได้มั้งก้า
โอ้ยเจ็บหัวเข่าอ่ะ
โอ้คือว่าจะไปกินนะรอส้มกับอย่างน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาฟากไกลๆน่ะ
โอ้ยน้อยเดียวกินน้อยเดียว
โอ้ เอี่ยมหน่อยให้ได้นะกะ
เจ็บหัวเข่า
ได้ซื้อรถไฟฟ้าที่โค้ต้องไปคนเดียวอีกอ่ะ
กดไฟฟงไฟฟ้าอย่างว่าไปเลยมันจะเท่าขนาดนั้นมันนั่งรถไฟฟ้า
กระแทกอ่ะ
มันมันจะเท่านั่งรถไฟฟ้าไปไหนมาเดี๋ยวเดี๋ยวยืน
แล้วมันเราฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ก็ยืนมั่นๆก่อนให้มันแบบเส้นมันยืดก่อนแล้วก็เตวอ่ะ
เออเอ็นมันเข่งมีอย่างละเอ็นเข่งเดี๋ยวกัน ยืนสักกำ
โอ
ปัญหายามองก็เดือดฉีดยาพ่นก็กระเดือดอ่ะ
้ ก็ตอนพี่ฉีดกับพี่กับต้นพี่กับต้นพี่กับพี่คนเดียวกันแล้วก็
อืม
ให้มันหายแล้วก็
ก็จะไปเข้ามาเวลาเพิ่นฉีดยาก็หุ้นมันเหม็นจกกระเตี้ยวหนีเนี่ยก้า เร็ว
ฉีดแต่ละชอบมาอยู่ใกล้นะหูเปิ้ลก็ชอบก็ชอบมันอยู่ใกล้นะ
อ่าเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตึงขาตึงมาได้
ดอกฮะ
ยกกันมากำเดียวดีขึ้นละ ซื้อรถไฟฟ้าอีกต้นจะซื้อรถไฟฟ้าให้อีก
อืม พี่ที่ที่มันนั่งก็นั่งแล้วก็ต้องไปคนเดียวแน่น่ะ
โอ้พี่มันจะพิการนะ เดี๋ยว
แต่กะ
ก็รถไฟฟ้าแล้วไปคนเดียว
มันจะได้ง่ายไง
พี่มันจะเออป้าไปเลิกแข้งขาดีอยู่แล้วมันตึงมาท้ายต้นก่อแค่ตึงไปอีกกับโอ้โหบน
แต่กะ
ไปเร็ว
แล้วไปซื้อยาแล้วมากินมายาคลายเส้นอย่างมันอ่ะ
โอ้ยหมอว่ากินนักก็ดีใครจะคงคลายเส้นอย่างสักอย่างนะ อะไรตึงขนาดนั้นนั่งเมิน
มันเกิดจากความอ้วนเพราะ
นั่งเมิน
พอขี้ปุ๋มเนี่ยมันเกิดจากขี้ปุ๋มเนี่ยก็
ป้า กินน้อยเดียวมันจะกินนัก
มันนักขี้ปุ๋มแล้วก็
นอกก็กินน้อยเดียว พักละก็กินน้อยเดียวแล้ว ตักนัก
เจ้ากิโล
ป้าเร็วๆฮะ
กินน้อยเดียวเข้าเจ้ากิโล
โดมันก็
เออ ก็มันมากนอกแกงนอเนาะใส่ฮะใส่ผักยานางเนี่ยยาเนาะ
โอ้เนาะ
ก็เฮามักใส่น้ำปูอย่าเหมาะขนาดอะ
แล้วก็จมเจ็บหลังเจ็บเอวปวดแข้งปวดขา
ไปดีละขึ้นมาต้นไปเลยไปเลย